เน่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  เน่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  สามตัวเลยเด้อปูยาเอ้ยสามตัวเลยเด้อปูยาเอ้ยซอยลูกซอยเต่าซอยลูกซอยหลานให้เด้อลูก
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถือสามตัวเลยเด้อปูยาเอ้ยซอยลูกซอยเต่าซอยลูกซอยหลานให้เด้อลูกเต่าลูกหลานมันลำบากลำบนทุกยากปากหมองจังเลยมาพึ่งบารมีปูยานี่ล่ะ ให้มันโดนมันดานเด้อเบาอีหยังออกไปก็ให้สามตัวตรงๆเลยเด้อไปผุนกองสลากผุน เอาให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานสู่คนให้ร่ำให้รวยสู่คนเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูกเต้ามาพึ่งบารมีเด้เขาพึ่ง บารมีมาตั้งไก่เลยผุนมาแต่อุดรสำเภา สาธุสาธุ สาขันหาเด้อ สิให้ตัวใดสิให้ตัว ลูกส้มบารมีนะ ก็ต้องไปอันตัดเพิ่นเด้อตัวอันอปอ ตัวแม่ว่าตัวงามๆก็ต้องตัดต้นเพิ่นออกเด้อ
โอ้ต้นไหนล่ะแม่
ต้นนั่นล่ะ
โอ้นี่บ่
แม่น แม่น
โอ้
ต้นหยังผู้ซื้อเพิ่นต้นหยังล่ะ
จ้า
โมโหว่าต้นหยังชื่อเพิ่น
ต้นเรื่อง
เพิ่นอยู่หันบ่แม่
เพิ่นอยู่หันล่ะ
บ่ให้ตัดเนาะจ้า
บ่ให้ตัด
เออต้นรุ่งเรือง
เออ
นั่น
ต้นรุ่งเรื่องว่า
โอ
อืม
ซั่น
้
ป้า
ต้นเรื่อง
อืม
แม่นจังพ่อเพิ่นงามดอก
ต้นรุ่งเรือง
ต้นรุ่งเรือง
จ้ะ ให้รังระเบิดเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูกเต่าก็บ่เคยมาเลยเขามาขอเพิ่งบารมีนี่ล่ะ
สาธุ
เพิ่นขิงแม่ลูกเห็นบ่
เห็นอยู่เดี๋ยวถ้าฟังแม่เพิ่นก่อนจ้ะ
เพิ่นขิงดู
คนชิงลูกเลยว่าซั่น
ว่าแม่เพิ่นสิเขียนตัวใดคือ
ฟัง
นะโมตัส้
เด อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนุญาตบาดคำเด้อลูกบ่ได้มาอัน กล่าวกายเด้อลูกมาขอเพิ่งบารมีเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย อนุญาตบาดคำ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาเคกาเมจารุเปคิริสิขาดาตเตจันตาริเคปิมานีทีเประเทจคามิตาดุวะคาหานิเคหาบะตุมหิเกเตภุมาจยันตุเทวาสรธาวิสเมยังคาคันพนาคาเตจันทาสันติเกยังโมดิวาดาวาจานังสาทโวเมสุนันตุพุทธัสสมนากาโดยังมพันตาธรรมสมนากาโดยังมพันตาสังฆสมนากาโดยังมพันตา เอติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาติกายเนวาจาเตตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมะยายังพุทโธปฏิคันหันตุกยันตังกรันกะเรสังวาริตุงวพุทเทสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสังทิติโกอากาหิโกเหสิปาติโกโอปนาลิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติกายเนวาจาเตปเตตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหันตุกยันตังกรันกะเรสังวาริตุงวะธัมเมสุปฏิปันโนภะคะ
เอายัง
มุด
ไปเด้อปูเอ้ยยาเอ้ยมันตัวนี่ก็ให้เป็นตัวนี่ตัวลูกเห็นใบนี่แม่นบ่ ต้นลุงเลี้ยงที่พ่อปูกับยาอยู่นะ
แปลว่า
แม่น แม่นก็สิให้ตัวนี้ตัวเห็นตัวนี้เบิ่งเกิ่งขึ้นแม่
เห็นมึงเกิ่งได้บ่แม่
เห็นเบิ่งเกิ่งเลยไปยืนเบิ่งน้ำแม่เห็นบ่สัตว์
เห็นจ้า
นั่นล่ะ
แต่ว่าสิเห็นตัวเดียวกันกับแม่เห็นบ่
ก็จังว่านั่นล่ะแต่ว่าแม่ก็เห็นเบิ่งเกิ่งผักอยู่ไปทางใดหวเป็นตัวนี้บ่แม่ก็ว่า
จ้า
ก็เลยให้เอาตัวนี้ล่ะเนาะ
จ้า
เอาตัวนี้ล่ะพอ ปูยาให้เข่าเด้อให้ลูกเต่าได้มางวดวันที่16อีก ให้เข่าตัวนี้วันที่โอ้ยวันที่16เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออวันที่16ได้สิออก16เนี่ยว่า
กันออก16วันที่1แม่ก็สิมาอีกงวดวันที่1ก็สิมาอีก
วันที่1ก็สิมาอีกแต่ว่าอย่าลืมเนื้อสองตัวว่า16น่ะ นี่ว่าสิมาวันที่16เอาตัวนี้บอกปูเอาตัวนี้เนาะปูเอ้ยยาเอ้ยสาธุ
สาธุตัวใหญ่ๆเด้อแม่เด้อก้มลงเขียนตัวใหญ่ๆเลยครับ
มาจักเทียก็ได้มาเพิ่งนี่ละ
โอ้ ย
เพิ่นไปรับเอานี่ละ
คุณแม่คือเห็นคักเห็นแน่เว้ยล่อของพ่อนบอกบาดนี้
สามตัวคุณเด้
พี่
ซองอยู่ก็ผมม่วงอยู่
ตัวใหญ่ๆแม่เอาตัวแกงเยี่ยมรถ
ง่ายๆบ่
ใหญ่กว่าห่านใหญ่กว่าเป็ด
นี่คือกันมาเด้อ
เอา
มึงเกิน
เอา
ต้นรุ่งเรืองนะครับ
อันเด้อกับลูกเห็นตัวใดก็อยู่กับลูกแต่ว่าแม่เห็นตัวนี้
ตัวไหนครับคุณแม่
เห็น328กับเห็นกับว่าหวงหัน16 ให้ลูกมาอีกว่ามันหลุดปาก16 ว่าซะนะ
หลุดปาก หลุดปาก 16
ว่านี่ว่าเรียกว่าสิ116ว่าซะ
สิมาจังสี่เห็นบ่
ก็สิมาจังสี่ละ
328กับ16เนาะแม่
แม่น
ตัดเอาอยู่ในนั้นล่ะเนาะ
ตัดเอาในนี่ละ
บ่เป็นตาออกก็ออก
บ่แม่นแต่ออกก็ให้ออกตัวเห็นจังสี่เนาะปูย่าเพิ่นก็สิให้จังสี่ตัวลูกพึ่งมาครั้งแรกเด้อปูเอ้ยย่าเอ้ย
แม่หันเป็น19นำแม่หันเลข
อย่าให้ อย่าให้เสียชื่อเด้อปูเอ้ยย่าเอ้ย อย่าให้เสียซื้อเสียน้ำลูกเด้อให้มันออกนี่ปู
อืม
ปูยาเอ้ยนี่ให้มันออกเด้ออย่าให้เสียซื้อเสียน้ำเด้อให้ออกให้ออก ให้ออก ให้ออกตัวนี้ล่ะเด้อวันที่16น่ะ ปูเอ้ยย่าเอ้ยเพิ่นก็สิให้ตัวนี้ล่ะ
ตกเปเปแล้วเด้อปู่ย่าเหยียบไปแล้วนะครับ
ตรงกับเลขแม่อุดร
อืม
มาที่แรกบ่
ตบให้อยู่
บ่ตรงเนาะ
ตบให้ออก
แม่อุดรสื่อปู่
มันก็ตรงตัวนี้เด้
ปู่ดงหนองในบ่
นี่เด้ เห็นบ่
เป๊ะเป๊ะเลยโอ้
นี่
จริงลูกพี่น้อง
ให้มันได้ให้เข้าปูเอ้ยยาเอ้ยนี่ นี่ให้เข้าเด้อนี่เด้อให้เข้าให้เข้า
ตบไว้แน่นๆเด้
ดังนะเบิดโต๊ะใบโต๊ะใบให้นี่เอามาเอามาเอามาเอาไปเบิ้งให้เขาให้เขานี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะ
อครับ
ให้มันเข้าเด้อปูเอ้ยยาเอ้ยให้คนให้มาเต็มอันที่หน้าขี้นี่ มันมีหมองจอดรถเบิ้ง
โอ้บ่มีหอดหมอง
ตัวใด
328บ้านกัน16เลข6นี่ก็หันหัวลงเอานี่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 
ครับสาธุ
ให้เธอให้เธอเป๊ะเป๊ะ ให้ร่ำให้รวยกันเด้อทุกคนเด้อ
สาธุ
จ้า
ตกเปๆเลยเนาะแม่
เด้อเป๊ะเป๊ะแต่ว่าอันตัวลูกเห็นน่ะแม่ก็เห็นอยู่เป็นหาเกต
จ้ะ
แต่ว่าบ่เขียนหรอมันหลาย
มันหลายมันหลาย
แต่ว่ามันหลาย
มันบ่ชัดเจน
แต่ว่าตัวนี้มันชัดนี่ตัวเทิงนี่มันชัดนี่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 
ตัวใดแม่มันชัดตัวใดค่ะ
328นี่มันชัด
ชัดเจน
ชัดเจน
ค่ะ
เนี่ยตัวนี้แหละมันว่านึกว่าเด็กสิออก16ว่าซะเด็กสิมาวันที่16ว่าซะได้ว่าน่ะเอา
16 19ตัวเดียวกันเนาะ
เก่านี่ให้ถือให้ถือเด้อ